เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมามีการประกาศจาก Fidelity นะบอกว่ามีการพูดถึงการ staking Ethereum บน อี ที เอฟ เป็นครั้งแรกแล้วนะฮะ ล่าสุดเนี่ยมีการบรรจุประเด็นนี้เข้าไปใน amendment ด้วยนะ ก็คือเข้าไปในการยื่นขอเอกสารของกลตสหรัฐ อย่างที่ผมบอกนะว่า Bitcoin เนี่ยเวลาคุณถือเฉยๆเนี่ยมันไม่งอก แต่ว่าถ้า Ethereum เนี่ยคุณถือแล้วคุณเอาไป stake นะฮะแน่นอนคุณก็จะได้ E T H เพิ่มนะฮะว่าไป proof of stake นี่นะฮะแล้วไอ้ที่ได้เพิ่มเนี่ยมันต้องเป็นของใครนะฮะมันต้องแบ่งให้กลตสหรัฐหรือว่ามันเป็นของคนที่เอาไป stake หรือเป็นของเจ้าของเงิน ถ้าเอามาแบ่งให้กับเจ้าของเงินที่หรือคนที่ไปซื้อ อี ที เอฟ เนี่ยมันก็จะเป็น อี ที เอฟ เดียวเลยนะที่มีดอกเบี้ยมีปันผลด้วยอะไรเงี้ย <laughs> เลยงงๆนะฮะล่าสุดเนี่ยผมอ่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ครบมากนะเพราะเขาเขียนมาแค่นี้นะครับ according to registration statement นะฮะเขาบอกว่าจะมีการเอา E T H บางส่วนย้ำว่าบางส่วนไป stake กับ provider ที่น่าเชื่อถือ หมายความว่าถ้า Spot Ethereum อี ที เอฟ ผ่านแล้วก็ Fidelity ได้รับ proof ก็จะมีนักลงทุนสถาบันเนี่ยไปซื้อ Ethereum อี ที เอฟ ทาง Fidelity เนี่ยก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อ E T H จริงๆ แล้วไปเก็บ custodial อยู่ ทีนี้พอเก็บอยู่เนี่ยจะมีการแบ่ง E T H บางส่วนเนี่ยเอาไป stake แล้วก็ได้ได้ดอกหรือว่าได้ได้ reward จากจากการ stake E T H เขาบอกว่า reward ตรงนั้นเนี่ยจะเอามาเป็นของเขานะ เป็นของ Fidelity แล้วก็เอามาใช้ compensate a service provider นะฮะก็อาจจะผมไม่แน่ใจ อาจจะสมมุติว่าคุณไปซื้อเอ่อ Spot Ethereum อี ที เอฟ เนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม อาจจะฟรีไปเลย เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ต้องจ่าย เพราะเดี๋ยวเขาเอา E T H ของคุณเนี่ยไป stake เดี๋ยวเขาถือว่าตรงนั้นน่ะเจ๊ากันนะฮะไม่แน่ใจว่าเจ๊าหรือเปล่านะเพราะว่าผลตอบแทนจากการ stake E T H เนี่ยมันน่าจะได้มากกว่าค่าธรรมเนียมที่ลดให้ลูกค้าหรือเปล่านะฮะจริงๆมันต้องเอามาแบ่งลูกค้าคืนนะแต่ว่าถ้ามาแบ่งลูกค้าเนี่ยจะมองเงินรูปเงินส่วนนี้ในแบบไหนนะเงินปันผลเหรอหรือว่าเงินเงิน reward นะน่าสนใจแล้วกันมีการพูดประเด็นนี้แล้วนะฮะแล้วก็มีการบรรจุไปใน amendment อ่าน่าสนใจ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าตัวใหญ่ๆตัวอื่นจะขยับยังไงบ้างนะครับ แต่นี่คือข่าวล่าสุดของ Fidelity นะฮะ